นี่ขนมอะไรอานานัสหรอ ถั่วตัด มีปลาหมึกนะคะทุกคน นี่มีเบียร์มีอะไรนะคะ เอาหมูนี่ มีมีเกอร์
Ouais, super.
แล้วเรา
Il y a un morceau de porc laqué là-bas.
เอา
Euh,
เอาเป็ดตัวหนึ่งทุกคนไก่ยี่สิบสามใช่ไหมเป็ดยี่สิบสามนะคะทุกคน ไก่สามยูโรเองอ่ะ นี่เนี่ยมีลูกชิ้น อุ้ยหรือว่าทำชุกี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นนี่อร่อยนะลูกชิ้นปลา พอแล้วเพราะว่าเราจะไปไทยซาเปา ซาเปาเราเอาสามยูโรนะคะเก้าเก้าไส้กรอก ก็ลูกชิ้นนี่ สองยูโรหกสิบหรือสองสี่ พวกแหนมนะคะทุกคนเรามา มีหลายอันนะ พอสีดำไป อร่อย อยู่มาลุกที่นี่นะ ฮะ อันนี้มาใหม่นะเนี่ย แฮม ซื้อไปไทยไหม คน พวกเก๊กฮวยนะคะ น้ำแดงจานชามนะคะ โอ๊ยไปแล้ว
Ouais.
สมอลไปใช่ไหม
Ouais.
เนื้อปลาโกเอาไหมโอ้ไม่กิน มันขึ้นราคานะคะทุกคน โซจูนะคะกินทุกรส เหนียวหมดนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว หมูดูซิสามยูโรแพงไหม ต้องมาเบกอีกรอบนะเนี่ย